สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะการหาปริมาตรมากสุด ของปริซึมฐานสามเหลี่ยม ที่บรรจุในทรงกลม นะเรามีทรงกลมสีเขียวนะปริซึมฐานสามเหลี่ยม นะต้องการปริมาตรมากสุดนะปริซึม ตัวนี้นะปริมาตรมากสุดมีค่าเท่าไหร่ ฐานของปริซึมนะให้เป็นรูปสามเหลี่ยม ABC นะ ให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมบนทรงกลมรัศมี R นี่นะมีทรงกลมสีเขียวนะฐานของปริซึมเป็นรูปสามเหลี่ยม ABC ให้ M เป็นระนาบ ที่ผ่านจุด ABC ระนาบสีฟ้าผ่านจุด ABC รอยตัดของระนาบสีฟ้ากับทรงกลมสีเขียวรอยตัดก็เป็นวงกลม เรียกชื่อว่าวงกลม ABC นะ สามเหลี่ยม ABC แนบในวงกลมนะ พื้นที่สามเหลี่ยม ABC มากสุดเกิดตอนที่ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะ เพราะฉะนั้นถ้าส่วนสูงคงที่อยากได้ปริมาตรปริซึมมากสุดเราก็ควรจะเลือกฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะ ข้อพิสูจน์ไปดูได้ในคลิปหมายเลข 156นะเพราะฉะนั้นภาษาตำราโดยทั่วไปก็นิยมจะพูดแบบนี้ โดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไป เราสามารถสมมุติให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะก็แปลว่าเราตั้งใจเลือกให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า โดยอ้างเหตุผลว่านะถ้าส่วนสูงของปริซึมมันคงที่ ปริมาตรมากสุดก็แปรตามฐานก็ควรจะเลือกฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยม ABE ABE นะ ขยายให้โตนิดนึงนะนี่ ABE นะ ABC เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า นะ จุดกึ่งกลางของรูปสามเหลี่ยมนะมุมนี้30 30มุมนี้ก็120นะให้ AB ยาวเท่ากับ x นะ AB ยาว x หน่วย AE เท่ากับ EB นะอันนี้คือจุดกึ่งกลางของรูปนะ มุม AEB 120 องศา โดยกฎของโคไซน์นะ AB กำลังสองเท่ากับ AE กำลังสองบวก BE กำลังสองลบทิ้งด้วย 2 AE BE แล้วก็ cos 120 แทนค่าละนะ AE กับ EB เท่ากันนะ cos 120 ลบ1ส่วน2จัดรูปเบ็ดเสร็จแล้วก็กลายเป็น 3 AE กำลังสองนะเพราะฉะนั้น AE ก็คือ x ส่วนรูท3ได้ความยาว AE แล้วนะ ต่อไปมองสามเหลี่ยมรูปนี้ A E O O เป็นจุดกึ่งกลางของความสูงของแท่งปริซึมนะแท่งปริซึมให้ความสูงเป็น h เพราะฉะนั้น OE ก็ h ส่วน2 OA รัศมี R ตัวใหญ่ AE เรารู้แล้ว x ส่วนรูท3นะเพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมดูรูปนี้นะ AEO AE x ส่วนรูท3 OA R ตัวใหญ่ EO h ส่วน2นะทฤษฎีสามเหลี่ยมมุมฉากนะ OE กำลังสองเท่ากับ OA กำลังสองลบทิ้งด้วย AE กำลังสองแทนค่าแล้วนะ h ส่วน2กำลังสอง r ใหญ่กำลังสองลบด้วย x ส่วนรูท3กำลังสองนะเพราะฉะนั้นนะความสูงส่วน2ก็เท่ากับตัวนี้ย้าย2มาคูณด้านนี้ พื้นที่สามเหลี่ยม ABC นะโดยใช้สูตร Heron Formula นะ square root นะ s s ลบ a s ลบ b s ลบ c นะสูตร Heron Formula ก็ไปดูข้อพิสูจน์ได้ในคลิปหมายเลข 296 อันนี้นะ A B C ความยาวด้าน ABC มันคือ x เพราะว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะเพราะสูตรนี้ก็เป็น square root s คูณ s ลบ a คูณกับ s ลบ b คูณกับ s ลบ c จัดรูปแล้วได้เป็นรูท3ส่วน4 x กำลัง2หรือจะใช้สูตรนี้ก็ได้นะสามเหลี่ยมด้านเท่านะแนบในวงกลมรัศมี AE อันนี้ก็ใช้สูตรนี้ได้นะผลลัพธ์ได้เท่ากันรูท3ส่วน4 x กำลัง2ปริมาตรของปริซึมฐานสามเหลี่ยมพื้นที่ฐานคูณสูง อันนี้คือพื้นที่ฐานคูณสูงนะเราก็มองนะปริมาตรนะเป็นฟังก์ชันของ x จัดรูปแล้วนะ กลายเป็นฟังก์ชัน1ตัวแปร เพราะขณะนี้เราถือว่า r ตัวใหญ่เป็นค่าคงตัว ใช้ความรู้นักเรียนม.6 นะ หาอนุพันธ์หาจุดวิกฤตตรวจสอบค่าสูงสุดต่ำสุดก็หาค่ามากสุดของ v ได้ นะใช้ความรู้เรื่องอสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตก็สามารถหาค่าสูงสุดตัวนี้ได้นะเราก็มาดูกันทั้ง2วิธี vx นะเป็นฟังก์ชันของ x หาอนุพันธ์นะ แบบฝึกหัดนะไปลองจัดรูปดูนะ อนุพันธ์เป็น0เกิดตอนไหนนะ เกิดตอนที่ตัวประกอบข้างบนเนี่ย x เป็น0หรือ ตัวประกอบอันนี้เป็น0นะ x เป็น0เราคงไม่เอานะความยาวด้านนะ เอา x เป็นบวกก็แล้วกันนะรูท2คูณกับ r ตัวใหญ่ ตรวจสอบว่าเป็นค่าสูงสุดหรือต่ำสุดนะก็ดูการเปลี่ยนเครื่องหมายนะจากฟังก์ชัน เพิ่มเป็นฟังก์ชันลด สูงสุดสมบูรณ์เพราะฉะนั้นปริมาตรมากสุด เท่ากับ r กำลัง3นะสนใจขั้นตอนการหาค่าสูงสุดต่ำสุดก็ไปดูคลิปหมายเลข 400นะ ในคลิปนี้เน้นเรื่องการหาปริมาตร มากสุดของปริซึมฐานสามเหลี่ยมแนบในทรงกลมรัศมี R ใหญ่การหาปริมาตรมากสุดของปริซึมฐานสามเหลี่ยมที่บรรจุในทรงกลมรัศมี R ตัวใหญ่ นะสรุปแล้วก็ได้ว่านะปริมาตรมากสุด R ใหญ่กำลัง3ความสูง DE 2 ส่วนรูท3คูณ R ตัวใหญ่แล้วก็ความยาวด้าน ฐานของปริซึมนะ AB ก็คือ x x ก็เป็นรูท2คูณ r ตัวใหญ่อันนี้ได้มาโดยใช้ประยุกต์ค่าสูงสุดต่ำสุดนะในเรื่องของอนุพันธ์นะประยุกต์อนุพันธ์เรียนกันในชั้นม.6 นะ ประยุกต์อนุพันธ์ในการหาค่าสูงสุดต่ำสุด และนำประโยชน์มาใช้งานในการหาปริมาตรมากสุดของปริซึมฐานสามเหลี่ยมที่บรรจุในทรงกลมใช้อสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตดูบ้างนะ การพิสูจน์อสมการนี้ก็ไปดูคลิปหมายเลข14นะ เริ่มต้น v ในเทอมของ x อันนี้ก็พิมพ์โดยย่อนะวงเล็บ x ไม่ได้เอามา ยกกำลังสองทั้งสองด้านเนี่ย x กำลังสองส่วน2 2ตัวคูณกัน กำลังหนึ่งสองหายไปแล้วเนี่ย ของ3ชิ้นคูณกัน เราก็มองเป็นของ3ชิ้นเนี่ยอยู่ในเครื่องหมายรูท3ยกกำลัง3โดยอสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตเนี่ย ตัวนี้ก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ3ชิ้นนี้บวกกัน หารด้วย3นะ3ชิ้นนี้บวกกันนะก็เหลือเป็น 3r กำลัง2 3กับ3ตัดกันนะ r กำลัง2ยกกำลัง3ก็เป็น r กำลัง6ถอดรูทและ v น้อยกว่าหรือเท่ากับ r ใหญ่กำลัง3นะอันนี้ มากสุดเกิดตอนไหนเกิดตอนที่เงื่อนไขของอสมการ3พจน์นี้มีค่าเท่ากันนะ เท่ากันเกิดตอนไหนเกิดตอนที่ x กำลัง2เท่ากับ 2r กำลัง2 x เท่ากับรูท 2r เพราะการได้มาของสูตรปริมาตร นะ ต่อไปหาค่าสูงสุดจะใช้ความรู้นักเรียนม.6 ก็ได้ จะใช้ความรู้อสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตก็ได้นะ มีวิธีอื่นอีกไหมในการหาค่าสูงสุดของ v ตัวนี้ มีอีก ติดตามคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ เนื้อหาเอาเท่านี้สวัสดีครับ